สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี Fc เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศเด้อพี่น้อง พบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้องเลย เดินทางไกลพี่น้องขี้ฝุ่นขี้ดินแดดกับพ่อแดดป๊าด หน้าดำทะไดแห่งดำโผดโพลายทำทาย <laughs> มาหาแม่น้องกันแก้มบุ๋มเนาะพี่น้องเนาะ
ทำมาเลย อืม
หาแม่น้องแก้มบุ๋มเพื่อสิฮอดเดินทางผ่านลายบ้านเนาะพี่น้อง บ้านหนึ่งก็ไกลเนาะเพื่อสิฮอด เพื่อสิไปอีกบ้านหนึ่งนะไกลพี่น้องเลยทางนะไกลเรียรอ ผ่านทงไห่ทงหน้าเนาะสมาปีแหละทาง ตกน้ำเต้นสิตกรถกระถึกนึกน้อง <laughs> มากับสนีสองคนเนาะพี่น้องเนาะ
ก็บ่แม่นอย่างนี้
มาหาแม่น้องแก้มบุ๋ม
แม่นก็ไกลเติบ
ไกลเติบ
ไมเกรนแม่น้องแกบมก็ขึ้นพี่น้องเจ็บหัว แบบนี้ตายลาย
ไม่เกณฑ์ก็ขึ้นว่าซั่น
แบบมันเจ็บหมกหมก
อืม
สบายดีเด้อพี่น้อง
มรสุมเข้าหัว
บ่อยากไป แม่น
<laughs>
ไปเรื่อยๆพี่น้องเจ็บมาตั้งลาย
อืม เป็นอะไรเพิ่น
ในนาตากะก็ยังบ่ได้ดำ
อืมผ่านมาก็เจ้าดำนาสนานพันพืชเนาะ
อืม
ดำนากันนี่ก็ถึก มาอยู่กับเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่อยู่บ่
แม่น เจ้าของเฮือนเพิ่นมีแต่พ่อใหญ่นั่นแหละเขานอน
อืม เออ
เขาเจ้าก็ไปดำนาพ่อใหญ่จ่อยฮะก็ไปดำนาซอยเขาเจ้าฮะก็มา
พ่อใหญ่จอยไปดำนา
กับลูกกิกี้
ได้ยินว่าพ่อใหญ่จอยไปดำนาซอยว่าปิงปิงนะพี่น้อง
ปีนก็ลาย หน้าให้นะมีน้ำพ่อใหญ่จ่อยก็บ่ลงเลย
พ่อใหญ่จอยไปดำมีแต่ขี้ต้มเลยละดำได้ละดำซอยสามไห้คือว่า
อืม อืม
ยังไห้หนึ่งแล้วมีน้ำแล้วละบ่ลงแล้วว่าปิงลายละบ่บ่ไหวละย่าน
แม่ ปีนลายเราเลยบ่ลงเลย
อืม กินข้าวกินน้ำกับยังนี่
ยังบ่ได้กินข้าวฮะก็กินกับตำน้ำไม่สมลงใด
อืม
ข้าวเช้ามาแล้วนี่ตอนค่ำๆกินข้าวก็บ่แซ่บ
บ่ เอ อ
กินก็บ่อยากลงพี่น้อง
เนี่ยมาอยู่บ้านเพิ่นเนาะกับ บ่คือเฮือนเจ้าของแล้วเนาะพี่น้อง
แม่น
แต่จังได๋ก็เฮ็ดคือเฮือนเจ้าของนั่นแหละ เพิ่นก็บ่ค่อยอยู่เฮือนดอกพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าออกไร่ออกสวน
เพิ่นไปไร่ไปสวนบ้านนั้นเขาเจ้าปลูกมันหลายสวนยางก็หลาย
เขาเจ้าปลูกมันปลูกยางพาราพี่น้อง
โอ้ยแบบ ทางไทยแล้วนะ
เอ
บ่ได้ค่อยอยู่ดอก
ออืมอืมอืม
มันเขาเจ้าน่ะสองหลักกิโล
ปลามันอยู่สองหลักกิโลว่าซั่นพี่น้อง
สวนมันสวนยาง
สวนใหญ่พี่น้องใหญ่อเลียรอว่าซั่น
สิบเฮกตาร์มีมันมียางแบบแต่ละคน
สิบสิบเฮกตาร์นี่ทางทางไทยนี่เขาเรียกว่าหยังนะ
อืม เฮกตาร์หนึ่งสามไร่
เฮกตาร์หนึ่งสามไร่ สิบ
หกไร่
หกหกไร่บ่
สามหรือสี่นี่นะ
เรียกว่าเฮกตาร์หนึ่งหกไร่บ่เรือใดๆประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาก็บ่บ่มั่นใจเนาะ
อืม แม่น
แต่ก็หลายไร่เติบพี่น้องเอ้ยสมควรสามสี่สิบไร่พุ่นแหละสี่สิบห้าสิบไร่ ปาเถอะ บ้านเฮากำลังเริ่มปลูกมันเนาะบ่มีสวนยางพารา
เพิ่นนอนเขาเพิ่นก็บ่ได้กิน
เป็นจังไดอาการพ่อน้องแก้มบุ๋ม
เพิ่นก็ว่าคือเก่า
อืม แปลว่าหากะเพิ่นหากะเป่าเทื่อแรกเนาะ
แม่นมาพังเบิ่งแมลงเพิ่นว่า ของหมอนะเพิ่นบอกว่าพังเบิ่งแมลง ถ้าเป็นอะไรก็รู้จักในแมลงนี่
อืม อืม
สิเป็นอะไรกันนะ
แปลว่าคืนที่สองค่ะนะ
แม่น
ที่สามแม่นตัดเลยค่ะนะ
เผลอๆคันรู้จักในแมลงก็บ่อยู่ฮอดสามคืนเพิ่นว่า
โอ
อื้มเพิ่นว่าแนวนั้นอืม
เพิ่นว่าแนวนี้ อืม
ก็อยู่สองคืนแล้วก็รู้จักแล้วก็เมื่อเนี่ยนะว่า
อืม
ฟังไปเรื่อยๆนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
อาการของเพิ่นก็ยังสิงลงสิงลงเพิ่นก็นอนนอนเรื่อย
แบบว่าตัวของเพิ่นเองน่ะเพิ่นว่าเพิ่นน่ะบ่ได้เป็นอีหยัง
ๆแม่น
คนบ่ได้เป็นอีหยังเพิ่น ว่าเพิ่นเองน่ะบ่ได้เป็นหยังเลยว่าซั่น
อืม
แต่บ่ได้เป็นหยังแต่ว่าอยู่บ้านน่ะมีแต่มักแต่เจ็บหัวพี่น้อง
เจ็บหัวเจ็บกระตุกในคิ้วก่อนสิเป็นแต่ละรอบเป็นในนี้โลด
อืม
กระตุกในคิ้วนี่
แบบว่าโอ้คิ้วแบบกระตุกกระตุกแล้วเป็นเออ
อืมเจ็บเมื่อยเขาโลดบ่จักรายละเอียดโลด
อ๋อ
เพิ่นก็ยังฮู้ของหมอนะ ยังฮู้เลยขนาดกระตุกในคิ้วน่ะแม่นแหละ
เออ
เป็นแหละ แบบเมื่อยเขาบ่จักรายละเอียด
อืม เอาพอน้องแก้มบุ๋มเว้าเองบอกว่ากระตุกในคิ้วน่ะ
เออแรกๆก็ว่านั่นน่ะแหละแต่เดี๋ยวนี้ว่าบ่ได้เป็นหยัง
อืมบ่ได้เป็นหยังแล้วของอยากเมื่อ
ว่าบ่ได้เป็นหยังคุมข่อยมาหยังนั่นน่ะนี่ว่านะ ก่อนสิมาก็ไห้บ่แม่นน้อยเลยพี่น้อง
อืม อืม
ไห้ห้องท้องแตกกัน
อืม
เฮาก็อยากให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเนาะ
อืม
เฮาก็เพิ่น
เออเพิ่นว่าคือบ่ป้าไปหาหมออัน
รู้จัก
ปิ่นปัวอยู่โรงหมออิหยังหั้นนะ
หมอว่าสิเอาไปอยู่
หาหมอกับอันพังเบิ่งนี่ก่อนพี่น้อง
อืม
ให้เพิ่น
กระเทินแล้วมาปัวให้เพิ่น
ปัดเป่าออกก่อนหรือว่าแนวใดเนาะ
แม่น
คันว่าเอออาการบ่เป็นแนวใดหรือว่ายังเจ็บหัวเจ็บหางก็พาไปหาหมอเนาะ
อืม
อันนี้ก็หลายๆท่านเพิ่นก็ว่าย้านว่าเป็นโรคซึมเศร้าอิหยังหั้นนะ
แม่น
มันก็สิเกี่ยวอยู่เนาะ ก็สิมีเกี่ยวอยู่
พอเพิ่นก็อยู่คนเดียวเพิ่นเด้อยู่นา
พออยู่คนเดียวแล้วก็มักอยู่คนเดียว
แม่น
แม่น
เฮาก็อยู่เรือน
อืม
เพิ่นนอนเผาไก่เผากาเพิ่นคือมานี่เพิ่นก็ห่วงไก่
ห่วงไก่ห่วงกา
นอนมานั่น
พวกเพิ่นนอนพี่น้อง
ไผซะเออให้
ลุงเดชนะวะ
อืม
อืม
ลุงเดชมันคุ้ม
พ่อกับลูกนอนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งใกล้ๆ
บอก บอก
ก็เลยมาถามไถ่เบิ่งเนาะกับเอื้อยสนีปา
อืม
แต่ก็ยังบ่ได้ถามพ่อแก้มบุ๋มดอกพี่น้อง มีแต่เราอาการนำแม่น้องกิกกี้เนาะ
อืม
น้องกิกิไปนอนให้พ่อ
กิกกี้ก็ไปนอนเผาพ่อส่วนเมื่อก็บ่เมื่อพี่น้องเอ้ย
บ่เมื่อ
อะไรก็บ่เมื่อ
เฮ็ดอะไรนั่งกับบ่เมื่อ
คันพ่อนั่งเมื่อพุ่นแล้วนั่งจังสิเมื่อ
นอนเผาผัวนาง
เออขนาดว่าป้ามาเอาได้นี่ว่าอัดสามเมื่อบัดเมื่อนี่บ่เมื่อ ได้ก็บ่เมื่อ นอนเผากันละงาง
แม่
เออเฮือนก็จะเป็นเฮือนใหม่เนาะใหม่ตั้งแต่แบบ
โบราณ แม่
แต่ดนแต่คาตะกี้เลยพี่น้องอืม
ข้าวตะกี้
หลังบักใหญ่เลย
อืม
มีแต่ไม้ทั้งนั้นเลย แต่ว่าเจ้าของเฮือนเพิ่นบ่ได้ขอได้อยู่หาแต่เงินพี่น้อง
ยามกลางเว็นนี่เพิ่นก็ไปสวนไปไร่
อืม ไปสวนไปไห้
ไปหยำออกยำมันกรีดดอกกรีดยางเพราะมันเห็นบ่จากทางแหวมา
อืม
ทางผ่านมามีสวนยางบ่
มีอยู่
มีบ่เห็นว่าอยู่แคมทาง
บ่แบบว่า คือว่าแบบว่ามีแต่ทงทงหน้าแล้วก็ไม่ป่าเล็กน้อยนั่นนี่
อ๋อ
ก็บ่ได้สังเกตเนาะทางก็บ่ค่อยดีมันเป็นแบบว่า อย่าคือลงมาแต่ภู
อื
<laughs> อย่าคือลงมาแต่ภูนี่เคาะอยู่บ้านเขาแล้วก็มาเคาะอยู่ไหนาไหนาน่ะมันแบบต่ำหั้นนะ
ม อื ม อืมอืม
เออบ้านอันนี้ไหนาน่ะต่ำ
เออ
บ้านคนน่ะสูงนี่คือขึ้นมานี่ก็ปีนขึ้นมาได้เนี่ย
เอาปีนขึ้นมาอันนี้
เออ
มันสิค่อยๆแบบนี้บ่เนี่ยแนมไปเบิ่งเลย
แม่นค่อยขึ้นค่อยลงแต่บ้านเขาเจ้านี่อยู่เทิง
อืม หากบ่เปื้อนได้เลยเนาะ
บ่บ่เปื้อนแล้ว
อืม
บ้านเขาเจ้านี่อยู่เทิง
มันมูลแบบนี้นำบ่เปื้อน
กูมื้อนี่ คือสิเป็นเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดพุ่นเนาะ
อืม
ที่ว่ายามหน้ามันเปื้อนๆนะนะ ฝนบ่ค่อยรินเนาะเออใบ
อืม
ใบตองเฮือนเรานี่หลายเนาะ
ลาย
ใบตองกล้วยเต็มเนี่ย เฮือนเพิ่น อาการของพ่อน้องแก้มบุ๋มกะ ยัง แบบว่า ถามว่าปกติบอกว่า คือแต่แต่ตอนยังบ่ได้มาแหละพี่น้อง
อืม
แต่รอรอเบิ่งก่อนเนาะ
ฟังเบิ่งมาแน่
พังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยยังสรุปผลบ่ได้พี่น้อง
แม่น
ยังสรุปผลบ่ได้เจ้าของตัวบอกว่าบ่บ่ได้เป็นหยังว่าซั่น
ของ
อืม แต่ก็เบิ่งกันแหละเนาะ
แม่นแล้วก็เบิ่งไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็จนบ่จักลายสิเฮ็ดนะไมเกรนจนขึ้นเลยเช้ามา
<laughs> ไม่เกณฑ์ขึ้น
เพิ่นอยากย่างลัดเมื่อยได้
อืม จากยางลัดเมื่ออีก
อืม เพิ่นอยากย่างลัดเมื่อ
อืม พุ่นกิกกี้ก็นอนเผาพอ พอใหญ่จอยก็มาเผาลูกเคย
เพิ่นไปดำนาซอยเขาเจ้า
<laughs> อืม
ไปต่อ
ไปดำหน้าซอยเพิ่นแล้วก็หากมา
มีปีนแล้วก็ปบขึ้นมา
<laughs> เรื่องปิงนี่ที่หนึ่งพอใหญ่จอยย่านพี่น้อง
อืม
อยู่หน้าเฮาคือกันคันว่าตึกเฮตึกหยังอยู่ภายเนาะอุ้ย เรามีแต่บ่เคยงมหาเอาขึ้นรถ
บ่เมียเราเสียแล้ว
อืม ยังแต่ลูกปะ
เดี๋ยวลูกเราหักลูกของลูกนี่ มีสี่คนแล้วก็ผัวกับเมียเป็นหก
อืม
เพิ่งเล่าเลยนะคิดข้างล่าง
อืม อยู่ในเฮือนนำกันนี้เออ แต่เขาจะบ่ค่อยอยู่เขาจะอยู่ไร่อยู่นา
แต่เราไปเรียนผู้เดียว
อืม
อืม
แล้วเพื่อนนอนนะคะ
นอนอยู่นั่น
อืมบริการหมูนะ
บ่เปิดพัดลมมาแรงแล้วสิกลางนี่
ลงมี
อืม กลาง
อืม
อืม คือฝนสิตกก่อน
อีพอนอนแล้วกัน
นอนนำกันนี่
จะคือฝนสิตกเนาะ
มืดมาแล้ว
โอ้ยให้มันโตก็รู้ให้มันทำหน้า
ฝนสิ บ่ไปตกอยู่บ้านเฮาพุ่น <laughs>
โยนไป
มันต้องมาตกในน้ำนาเขาเจ้าบ่ได้อึดบ่ได้อยาก
มันไปตก เพราะว่าเขาแล้วเลยเนาะเขาดำแล้วแล้วก็หลายแถวนี้นะ
ป้าสะอ่อนเด้
ดำแล้วก็เลย
โอ
เขาจ้างวันหนึ่งแปดสิบพัน
้ย เออบ้านเฮาน่ะบ่แล้วแสน
บ้านเฮาน่ะแซ่
อืม
แสนหนึ่งก็คือสองร้อยบาทพี่น้อง
แม่น
อืม
แปดสิบ
เออเขาจ้างแปดสิบพัน
อืมจ่อยลงแล้ว
ไป จ่อยแล้ว
จ่อยลงแห้งพอน้องแก้มบุ๋มนะ
ตะกี้มีพุง
แต่กี้พุงโอโซดโอโซด
เมื่อก่อนมีพุง เดี๋ยวนี้จ่อยแห้ง
เพิ่นว่าเพิ่นว่า Fc เพิ่นว่าเป็นหยังแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ดูแล
จ่อยลงแห้งอันนั้นนะ จ่อยจ่อยจนเอวกิ่ว อืม แบบว่าบอแบบนี้พี่น้อง อันเฮาสิเว้าสู่ฟังเล็กๆน้อยๆเนาะให้เข้าใจให้เข้าใจแบบ
แม่น
เข้าใจลึกๆนะ ว่าพอน้องแก้มบุ๋มนี่แรกๆก็คิดว่าเพิ่นเป็นคนปกตินะ และคือสิแม่นว่าจิตใจบ่ปกตินะก็เลยแบบเบื่อลูกเบื่อเมียแบบนี้
มีแนวพาอยู่
แบบว่าเบื่อลูกเบื่อเมียอยาก
บ่อยากอยู่กับไผอยากอยู่ผู้เดียว
อยากเลิกกับเมียแบบนี้นะ แต่ก็ยังมีใบยังคบแค่ว่าแยกกันอยู่อืม แยกกันอยู่แม่น้องแก้มบุ๋มก็เลยมาอยู่บ้านเฮา
อืม
และพอน้องแก้มบุ๋มก็เลยอยู่นาผู้เดียว แบบว่าเพิ่นเบื่อหน่ายลูกเมียแบบนี้นะ
แบบมีแนวเสียกระตนกระโต
สงสัยแบบเออเพิ่นบ่ค่อยสบายหั้นแหละ อันนี้ก็จนมาสังเกตแล้วเออเพิ่น แบบมีแนวมีหยังหั้นนะลูกเมียก็บ่
ใหญ่
ตาก่อนสิมือนะเอ้ยสนี่เห็นตาน่ะซิ่งคือสิกิน
เคยทิ่มดอก ลูกเมียก็บ่เคยทิ่มเพิ่นดอกมาหามาหยังตลอดเห็นบ่มาให้มานานนั่นแหละพี่น้อง
ตาปานนี้เลย
คือในนี้เรารู้จักว่าเออแนวนั้นแนวนี้ก็พามาเป็นมาปัว แต่คันนั้นส่วงคันเศร้าเป็นนั่นเป็นนี่เพิ่นบ่อยากเอาลูกเอาเมียอยากเลิกอยากปาก็อันนั้นก็แล้วแต่ซุเพิ่นเนาะ
แล้วแต่เพิ่น
แต่ตอนนี้ก็ปิ่นปัวให้สุดแล้วแหละพี่น้อง
แม่น
ทิ่มปลาบ่ได้ดอกเนาะคือแม่น้องแก้มบุ๋มก็มีลูกนำกันอยู่สองคนแล้ว
เฮ็ดให้มันสุด เอาสิเฮ็ดให้มันสุดแต่ว่าบ่ได้ได้ยินหยังอะนะพี่น้อง
แม่น แม่น
ฟังไปเรื่อยๆ
ฟังไปเรื่อยๆแหละพี่น้องเอ้ย คนเฮามันก็มีบาดขึ้นบาดลงเนาะ
แม่น
บาดอาภัพ แบบช่วงชีวิตบ่ดีอืม จังได๋ก็ให้กำลังมกกำลังใจเข้ามาเลยเด้อพี่น้อง เว้าบ่ดังปานใดเนาะเพราะว่ามีแต่ผู้นอนพี่น้องเอ้ย <laughs> มีแต่คนนอนเฮาก็บ่อยากเว้าดังรบกวนเขาเจ้าเนาะ
นอนไปจ่อยนอน แดงหนาแน่
ตอนนี้ก็เพิ่นมาปีนมาปัวก็อยู่บ้านโพไซเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง อยู่บ้านโพไซเนาะพ่อใหญ่จอยก็มานอนอยู่พี่อีกได้คืนหนึ่งแล้ว
อันนี้ไปสวรรค์นี่บ่ได้ไกลเด้อ
ไปสวรรค์ก็บ่ได้ไกลอืม เอาล่ะพี่น้องเฮาก็สิขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
บ่ไกลปานใดดอก